สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ โหนกระแฉ โหนทุกข่าวเหมาทุกเรื่อง กับกระผมหนุ่มกันเกา กระแฉวันนี้นะครับเป็นประเด็นที่สังคมกำลังจับตามองนะครับ เกี่ยวกับภาพหลุดของนักร้องชื่อดัง ซึ่งต่อมาได้ตรวจพบว่าเป็นภาพตัดต่อที่กลุ่มลับของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า VK นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้สัมภาษณ์คุณนักร้องชื่อดัง และก็ทนายที่เขาได้แต่งตั้ง สวัสดีคุณดังกัญญาณัฐและก็ทนายเดโช สวัสดีครับ คุณดังครับ ประเด็นของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมายังไงล่ะครับ
คือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หนูได้รับการประสานข้อมูลจากแฟนคลับว่าได้มีคนร้ายนำเอาภาพเปลือยของหนูไปลงใน VK ค่ะ ซึ่งที่รู้มาเนี่ยเพราะว่าตำรวจไซเบอร์ได้มีการจับกุมคนร้ายที่นำเอาภาพของพี่ดาราหลาย ๆ คน เอาไปตัดต่อแล้วก็นำไปขายในเว็บมืดค่ะ แล้วก็ได้มีการนำไปโพสต์ในแอปพลิเคชันที่กล่าวมาด้วยค่ะ
โอเคครับ ต่อมาในส่วนของคุณทนายนะครับท่านทนายครับ ในส่วนของรูปคดีปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ครับล่าสุดทางทีมตำรวจไซเบอร์นำโดยสายมันโทหญิงบุญเจริญสุภาพรสามารถจับกุมคนร้ายได้ในเวลากลางวันของเมื่อวาน ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ทางทีมตำรวจไซเบอร์จะเป็นคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ
โอเคครับ งั้นเพื่อความชัดเจนนะครับ ทางทีมงานได้ติดต่อทางทีมตำรวจไซเบอร์ที่เข้าไปจับกุมนะครับ นั่นก็คือแสนพันโทหญิงบุญเจริญสุภาพรครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนุ่ม
ท่านครับรายละเอียดเหตุการณ์เข้าจับกุมคนร้ายที่ตัดต่อรูปคุณดังเนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ค่ะ คือคนร้ายที่ลงมือตัดต่อภาพคุณดังเนี่ย ชื่อว่านายวิทยาปัณณธรนะคะ อายุ 24 ปีเอง โดยนายคนคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมที่จะนำภาพตัดต่อแล้วไปโพสต์ในกลุ่ม VIP ชื่อกลุ่มว่าชุมชนช่างตัดเสื้อ ซึ่งใครที่สนใจจะต้องเสียเงินเป็นค่าสมาชิกในการสมัครเข้าไปดูด้วย และนอกจากนี้ยังเปิดรับจ้างตัดต่อภาพด้วย แล้วก็ยังให้เช่าการใช้งานโปรแกรม AI สำหรับตัดต่อภาพโป๊เปลือยด้วยค่ะ
ครับต้องขอบคุณแสนพันโทหญิงบุญเจริญสุภาพรมากนะครับ ที่มาให้รายละเอียดของเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ คุณดังครับ จากเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณมีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมหรือเปล่าครับ
ค่ะ ถือว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นข้อคิดให้ใครหลาย ๆ คนในการใช้สื่อออนไลน์ ว่าควรใช้สื่ออย่างมีวิจารณญาณและไม่ควรทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนค่ะ
โอเคครับ วันนี้รายการก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอขอบคุณคุณดังกัญญาณัฐและก็ทนายเดโชนะครับ ที่ได้มาให้ความรู้แล้วก็เตือนภัยเกี่ยวกับโลกของไซเบอร์นะครับ แล้วพบกันใหม่ โหนกระแฉ โหนทุกข่าว เหมาทุกเรื่อง สวัสดีครับ